วัสดีครับ พี่กบร้านปานีนะครับ วันนี้สายทำสีปลาและสายเพาะเลี้ยงนะครับ ตัวนี้นะครับ วิตามินซีแนะนำทีละอย่างนะครับ วิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินซีที่เหมาะสำหรับสัตว์น้ำวิตามินซีเนี่ยในร่างกายของสัตว์น้ำนะครับเขาไม่สามารถสังเคราะห์ได้ และถ้าอยู่ในกระบวนการของการผลิตอาหารปลาวิตามินซีจะหายไปเยอะ เพราะมันผ่านความร้อน ตอนนี้ใช้วิธีคลุกกับอาหารให้น้องกินนะครับ จะได้รับสารอาหารเต็มที่ จะวิตามินซีจะช่วยปรับโครงสร้างและภูมิต้านทาน ให้น้องเยอะและดีขึ้นเยอะนะครับ ส่วนอันนี้ Astra Complex Astra Complex นะครับ Astra Complex ตัวนี้ไม่ใช่ astaxanthin ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะครับ บางทีเนี่ยถ้าใช้ Asta เยอะๆเนี่ยที่ศัพท์ของคนเลี้ยงปลาเขาเรียกว่าไส้ขาด มันมีผลกับตับของปลา จะทำให้ตับปลาทำงานไม่ได้แล้วก็ผอมผอมผอมลงไปเรื่อยๆ อันนี้อาจารย์อาจารย์ทำนะครับ อาจารย์จิรศักดิ์ที่อดีตหัวหน้าศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาเป็นผู้ผลิตนะครับ ตัวนี้ปลอดภัยมาก อาจจะให้ผลช้ากว่าแอสตาแซนทีนที่เป็นเคมีจะให้ผลช้าแต่ปลอดภัย ตัวนี้สกัดจากดอกดาวเรืองครับ เป็นสารเร่งสีที่สกัดจากดอกไม้ ปลอดภัยใช้ผสมอาหารให้กินเช่นกันครับ สีนี้ขึ้นอย่างชัดเจน ขอบคุณครับ